สวัสดีจ้าทุกคน เจอกันกับยายsonnyอีกแล้วจ้า วันนี้จะมาถ่ายไอหิมะให้ดูนะคะกำลังลงเยอะมาก อยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปทำงานจ้าวันเนี้ย สุดๆเลยค่ะหิมะ เป็นลงครั้ง เรียกจะว่าลงไอ้ครั้งที่สองแต่ว่าหนักเลยนะจ๊ะโอเคมาดูกันเลยจ้า เพราะว่าตรงระเบียงนะคะ มันจะทำให้หุ้มไว้หมดเลยนะ เดินไม่ได้นะ มันจะ หุ้มระเบียงไว้หมดเลยจ้ะ ตกหนัก เห็นบ่จ้ะ ขาวโพลนดีดี ความมืดที่ อึมครึม สว่างออกทันทีเลยค่ะ เมื่อหิมะลงมา แต่ลงเยอะมากเลยนะ งานเข้าเลยทีเนี้ยพี่น้องทุกคนดูสิ คุณสากวาดไปสองรอบแล้วเมื่อวานรอบหนึ่งเมื่อเช้ารอบหนึ่งจ้ะ เนี่ยแหละ หน้า summer ไอ้ winter มันจะทำให้ลำบากในการ ไอออกไปไหนมาไหนจ้ะ เห็นบ่จ้ะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ มันเป็นอะไรที่ กว่าจะขับรถออกไปได้ก็ต้องกวาดบริเวณลานจอดรถหน้าบ้านของใครของมัน แล้วก็ หลังคารถด้วยจ้ะ กวาดออกให้หมดเลยกระจกทำความสะอาด พื้นบริเวณหน้าบ้านที่จอดรถแล้วก็พื้น หลังคารถจ้ะมันเป็นภาระมากเลยนะหน้าเนี้ย แล้วก็เดินไปไหนมาไหนก็ไม่ใช่ว่าจะเดิน สะดวกสบายนะ มัน จะมีหิมะเดินลำบากเดินช้าจ้ะ แล้วก็เวลาฝนมาทีเนี้ย หิมะที่มันมีอยู่แล้วที่มันกองอยู่ที่พื้นนะ มันก็จะตกออกชะล้างยังไม่หมดทำให้มันลื่นเหมือนเดินบนน้ำแข็งใสเหมือนเดินบนลานสเก็ตนะจ๊ะ ที่น้องเห็นไหมคะทุกคน แต่มันก็ ตกยาวเลยนะ ตกประมาณเดือนไหนนู่นนะเดือนเมษา มันจะเข้าหน้าร้อนมันก็ยังมีการตกอยู่นะ ตามที่สังเกตดูโลกมันเปลี่ยนไปเนาะ ฤดูกาลมันก็ไม่ได้เป๊ะเหมือนแต่ก่อนใช่ป่ะ แล้วทีนี้อันนี้ก็คือมาช้าอยู่ปีเนี้ยมาปกติก็มาบางทีก็มาตุลาพฤศจิกาอย่างเงี้ย ก็ถือว่ามาเลทนิดนึงแล้วก็ มันก็ไม่แน่นอนค่ะ แต่ละปีมันก็มาไม่ ได้เป๊ะเป็นเวลาเดือนนั้นเดือนนั้นอะไรเงี้ยแต่มันเริ่มต้นด้วยเดือนตุลาบางทีอะ แต่มันก็จะมาช้าแล้วก็หมดช้าจ้ะ บางปีหมดช้านะถึงเดือนถึงวันชาติก่อนอาทิตย์หนึ่งก่อนวันชาติอาทิตย์หนึ่งก็ยังมาเฉยเลย แต่มาไปปล่อยเหมือนเป็นว่า เขาเรียกว่ามันจะเป็นถ้าเป็นเปรียบเป็นฝนก็คือปลายฝนต้นหนาวอะเนาะ มันก็จะรวมเป็นฤดู ที่ summer ด้วยอะมันก็ยังมาอยู่อันนั้นคือเป็น สุดท้ายของหิมะเนาะที่ว่าก่อน หน้า ไอ้ วันชาติอาทิตย์หนึ่งมันก็ยังมีมานิดๆหน่อยๆจ้ะ นั่นแหละถ่ายให้ดูจ้ะพี่น้องรีวิว หิมะลงเยอะจ้ะแต่ละบ้านก็จะขาวโพลนไปแล้วนะ อากาศก็คือจะหนาวลดลงแล้วก็ หิมะลงมันก็จะมีความที่ติดลบก็จะลดลงแต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปจ้ะ มองอะไรก็จะขาวอากาศที่มืดมืดมนมนก็จะกลายเป็นขาวโพลนทั้งกลางวันกลางคืน มันจะดูความมืดก็จะลดลงหลังคาแต่ละบ้านก็คงจะรับน้ำหนักเยอะนะคะไม่ว่ารถหรือหลังคาค่ะ และต้นไม้ที่มันมีใบร่วงหล่นไปแล้ว เมื่อมันเหลือแต่กิ่งก้านมันเดี๋ยวหิมะก็จะมาหุ้ม เป็นไหนที่สวยงามอยู่นะคะ แต่เวลาไปไหนมาไหนนะมันจะอันตรายนะต้องคอยระวังเมื่อฝนตกมาแต่ตอนนี้มันยังไม่อันตรายแต่มันยังไม่มีฝนเนาะ ถ้าชะล้างไม่หมดมันก็จะเหมือนเดิน บนลานสเก็ตเป็นน้ำแข็งใสนะจ๊ะ ประมาณนี้ เวลามันจะตกมันจะสังเกตง่ายๆนะฟ้ามันจะออก ขาวๆถ้าเป็นเปรียบบ้านเราก็คือฝนตกนั่นนะจ๊ะ เนี่ย ฟ้ามันจะออกขาวๆแดงๆอ่ะเนาะบางทีมันก็จะออกแดงๆเหมือนกัน มันจะดูออกว่าหิมะจะหล่น โอเคนะคะถ่ายรีวิวประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวพี่น้องก็คงจะได้ดูอีกยาวเลย จะมีแต่หิมะหล่นๆพี่น้องก็จะเบื่อในการดูเนาะ อันนี้ก็เรียกว่าตกหนักนะคะจะเรียกว่า รอบปีก็คือตกหนักแต่ก่อนก็บอกว่ามาไปปล่อยวันหนึ่งใช่ไหมล่ะพอรอบที่สองมาก็เลยหนักเลยค่ะเต็มระเบียงเลยจะเห็นไหมคะระเบียง หุ้มไว้นะ โอเคนะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดที่ เข้ามาดูมาเสียสละเข้ามาดูยายsonnyรีวิวหิมะหล่น ก็ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะชาวเรียวครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่า ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ฝากไว้ก่อนนะคะคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้า สวัสดีจ้า